สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องของจุดจบฉากเขียว คือเพื่อนๆหลายคนนี้เคย ซื้อไอ้ฉากเขียวแบบนี้มาใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่า วัสดุที่นำมาใช้ทำฉากเขียวนี่คืออะไร มันคือวัสดุรีไซเคิลนะครับรีไซเคิลเพราะว่าถ้ามันใช้งานมาเกิน2ปีอันแน่มีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาโอ้โอ้โอ้เอ้ย เอ้ย แขกไม่ได้รับเชิญเอ้ยหยุด หยุด
ปังเดี๋ยว
โอ้ย เราใช้งานฉากเขียวเนี่ย2ปี มันก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้แหละเพราะมันเป็นวัสดุรีไซเคิลมันจะป่น <laughs> เนี่ยคุณดูสินี่ฉากเขียวของผมเนี่ยซื้อมา ใช้งานได้ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการใช้โปรแกรมในการตัดต่อมันก็เลย ทิ้งเอาไว้พอทิ้งเอาไว้แล้วคุณดูสิครับว่า <laughs> มันยุ่ยมันนะ ฉากเขียว จุดจบของฉากเขียว มันป่นแบบนี้เลยอ่ะ นะ เห็นไหมมันป่นกลายเป็นผงอย่างนี้เลย แต่มันคือข้อดีไง ข้อดีของฉากเขียวนี้ก็คือว่ามันเป็นวัสดุรีไซเคิลไง และ เห็นไหมคือเรียกว่าถ้า ใช้ถ่ายทำคลิป มันก็คุ้มแล้วแหละนะสำหรับเงินประมาณ300 บาทนะการซื้อไอ้ แบบเนี้ย มันเป็นเหมือนกระดาษนะครับกระดาษ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันก็คล้ายกับยิปซัมเลยใช่ไหมเห็นไหม ป่นปี้ <laughs> กลายเป็นผง ซึ่ง จุดจบของฉากเขียวก็มีแค่นี้แหละที่อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลในการช้อปปิ้งนะเพื่อนๆที่อยากจะทำ YouTube ทำ Facebook นะทำไลฟ์สดเนี่ยแล้วก็จะมีฉากที่สวยนอกเหนือจากการใช้โปรแกรมเข้าช่วยก็คือเราต้องมีฉากเขียวเข้าช่วยเพราะฉากเขียวเนี่ยมันจะช่วยในการตัดต่อแล้วก็ทำ background ด้านหลังให้มันดูมีเสน่ห์น่าสนใจใช่ไหมครับอย่างเนี้ยอย่างของผมนี่มันเป็นฉากธรรมชาติแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะตัดต่อให้มันสวยๆให้มันมีรูปแบบอะไรที่เราเนี่ยสามารถจะเอาภาพนะมาสร้างเป็นภาพ background พื้นหลังเหมือนเวลาพวกนักข่าวเขาอ่านข่าวใช่ไหมเราก็ต้องใช้ฉากเขียวและไอ้ตัวนี้เนี่ย นะเพื่อนๆ search หาได้เลยว่านี่คือฉากเขียวนะเพราะนั้นเสร็จ2 ปี2 ปีเนี่ยเขาป่นปี้กลายเป็นแบบนี้ละ นะก็ไม่ต้องเสียดายหรอกลงทุนเท่าไหร่เอง300 บาท300 บาทแล้วก็ได้งานก็คุ้มค่าแล้วสำหรับการลงทุนวันนี้ก็มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้ถึง ประโยชน์แล้วก็ ค่าเสื่อมของวัสดุอุปกรณ์ในการลงทุนทำคลิปทำ YouTube หรือว่าทำ Facebook Live เพื่อที่จะให้มีฉากหลังสวยๆ เราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ